ว่าเชือกเพชรบูรณ์
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเด้อค่ะมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย เสือกเนาะค่ะที่ส่งมาจากเพชรบูรณ์เป็น ปู่ทั้งดาง วัดไอ้ไข่เป็นผู้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะ หลังจากเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเพิ่นฝันดีบ่ดีไปฟังนำกันเด้อค่ะเด้อ
ปู่กำแพงนี่ปู่
การค่ะ
น่าเจริญพรเจริญพร
มาตามโค้งสุดท้ายเชือกพระครับปู่ครับ
ศรัทธาสาธุชนญาติโยมเอาวันนี้ มาตามโค้งสุดท้ายก่อนอื่นใด อาตมาภาพก็ ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่โทรมา ขอคำปรึกษาบ้างที่โทรมา ขอโชคขอลาภบ้างแต่ก็ในการนี้อาตมาจะ ขอบอกบุญก่อน
ครับผม
ในเมื่อเราอยากได้โชคเราก็ต้องทำบุญก่อนการทำบุญก็คือวันที่ 19 มกราคม 2568 ทางวัดจะมีการยกช่อฟ้าศาลาการประเรียน สองตัวสุดท้ายให้แล้วเสร็จฉะนั้นแล้วก็ประกาศไปถึงญาติโยมผู้ที่มีใจอุตสาหะอยากร่วมทำบุญ ในการครั้งนี้ในวันที่ 19 มกราคม 2568 นี้สามารถมาร่วมออกโรงทานได้หรือว่ามาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในการยกช่อฟ้าได้อีกประการหนึ่งส่วนประการที่สองท่านไหน อยากจะ เสริมโชคเสริมลาภเป็นการบูชาดวงให้ดวงดีก็ มาสอบถามได้อันนี้อาจารย์ยังไม่บอกนะอันนี้ก็บอกให้ศรัทธาญาติโยมให้ได้รับทราบพร้อมทั่วๆกันไปคนที่ดู ส่วนโชคลาภก็ <coughs> น้องอาจารย์ก็จะเป็นเชือก เป็นเชือกพระที่ท่านมรณภาพในการผูกคอตายเป็นพระมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มีท่านส่งมาให้มีญาติโยมส่งมาให้
ครับ
ท่านก็อายุประมาณ35 36 ปี35 36 ปีอันนั้นแล้วก็ได้ทำพิธีขอท่าน ขอเจ้าของเชือกว่าเผื่อให้โชคให้ลาภแก่ศรัทธาญาติโยมแก่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่มา ขอโชคขอลาภผู้ที่ อยากได้โชคแต่ทำบุญแต่ถ้าท่านไหน มีโชคมีลาภแล้วก็ทำบุญอุทิศไปให้ท่านก็จะเกิดผลบุญแก่ตัวเองด้วยแล้วก็แก่ผู้ที่ล่วงลับไปด้วยอันนั้นก็บอกศรัทธาญาติโยมเนาะ
ครับ ก็คือ ท่านอายุ35ย่าง36เลยครับปู่
ใช่ใช่
เรา ก่อนทำนี่มีเหตุการณ์อะไรไหมครับท่านมาหาไหมครับปู่ครับ
ก็ก่อนทำก็ได้ฝันเห็นพระองค์หนึ่งแต่เราก็ไม่เคยเจอหน้าท่านเนาะ
ครับ
ห้าวกะฝันเห็นเพิ่นมาบอกเป็นโตเด้
โอ้
เพิ่นมาบอกเป็นโตเพิ่นมาบอกเนี่ยคือเพิ่นบอก043 เพิ่นบอกเป็นโต043อันนั้นแล้วก็มือไม่เฮ็ดกะเลขกะใกล้ๆกัน
043
ขอเพิ่นน่ะก็เลขกะใกล้ๆกัน แล้วก็ขึ้นเฮ็ดกับหมาเห่าหมาหอน เบิดคืนพุ่นละเบิดคืนพุ่นละอันนั้นก็ บ่รู้ว่า มันสิให้โชคให้ลาภ อาจสิให้โชคให้ลาภเฮานี่แหละ
ครับ
ผู้เบิ่งได้ว่าเบิ่ง ใส่วิจารณญาณในการชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็บ่เสนอ บ่แนะนำให้เล่นการพนันแต่ว่าก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ก็เป็นโค้งสุดท้ายก็ติดตามเบิ่งกันเอาที่พระอาจารย์เฮ็ดไว้เป็นสมัยโบราณ
เป็นโบราณ
เป็นโบราณคือสมัยก่อนนี่เพิ่นใส่ขี้เถ้า
โอ
ใส่ขี้เถ้าตะกี้บ่มีใส่ขี้เถ้าอาจารย์ครูบาอาจารย์พระเฮ็ดบัดนี้มันบ่มีขี้เถ้าเฮาก็เลยต้องใส่แป้ง
้ ครับ
แล้วก็ได้ตีแปลมาให้เบิ่งอยู่ฉะนั้นก็เบิ่งกันได้ว่าเบิ่งกันว่ามักตัวใดคือตัวใด ไป
เชือกเส้นนี้สามารถทำได้กี่รอบครับ ปู่ครับ
แล้วแต่เพิ่นสิให้ คันเพิ่นคันได้ปึ๊บนี่คันเพิ่นให้ต่อเพิ่นก็สิมาให้ต่ออีก
อ๋อ ครับ
นะคือหมายความว่าเขางวดนี้ งวดหน้าเขาถือว่าเขางวดนี้ถ้างวดหน้าเขาอีกเพิ่นแสดงว่าให้อีกถ้างวดหน้าว่าเขาคือให้ค่างวดเดียว
อืม
เบิ่งวานที่เขาบ่เนาะค่ะปู่เนาะ
เบิ่งว่ามันสิเข้าบ่จังซี่นะ
ครับแต่ว่ามานำมาในฝันนี่ก็บอกในฝันบอกเป็นตัวเลยแหละครับปู่
ใช่ในฝันว่าบอกเป็นตัว ในฝันน่ะบอกเป็นตัว คนไทยในความฝัน
อืม
มา
ตัวไหนนะครับ
ให้ในฝันเนี่ยก็คือ043
043
แมน
มาให้เป็นตัวเลยนะครับ
ในความฝันน่ะ 043
043 แล้วตอนปู่ทำพิธีปู่ได้ตัวไหนครับผม
ตอนทำพิธีปู่ได้613
613
613
แล้ว406นี้มาจากไหนครับ
4406นี่เป็นข้างหลัง เป็นหมายความว่าคือเพิ่นให้คับค่ายคับค่านะ
โอ
คับค่ายคับ้ค่าก็เลยเราก็เลยตีไปให้
ครับ
เพิ่นให้มาสองหาง
สองหาง
ตอนนี้ สองหาง
ก็มาตัดเอานะปู่เนาะ
เรามาตัดเอา เลขสองตัวเขาก็มาตัดเป็น13 06 3 36 26ก็แล้วแต่ใครชอบ
ครับ
อันนี้ก็
406กับ613เนาะหลักๆเนาะค่ะปู่
อ๋อ 406ไม่ใช่409 406
406
406กลับหัวก็เป็น409
แม่นกับหัวเอา
จับหัวด้วยไหมครับปู่
กลับหัวได้
แล้วแต่ใครชอบ
โอ
นะแล้วแต่ใครแล้วแต่คนชอบคนมักมันเอาไป
้ ครับ
แล้วก็เบิ้งกันเบิ้งผู้ใดมักตัวใดก็เบิ้ง
ครับ
อยู่ในนี้เนาะ
นั่นนี่
เป็นแนวทางนะปู่เนาะ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
อันนี้แบบ
มึงเกิ่ง
ครับ
สูตรโบราณเนาะค่ะอาจารย์
ได้
เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับ
อันนี้ทำแบบโบราณ
ทำแบบโบราณการ
แต่ว่าก็เห็นเป็นเลข6นี่ชัดอยู่เด้ตัวนี้
ทำไมผมเห็นเป็น 20นะ
60 ใช่ข้อยเห็น60เลยเนี่ย
เขาเห็นเป็นหกกับห้าเด้อชัดที่สุด
ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ใช่เหมือน6เหมือน6เหมือน9
โอ้ชัดเนาะ
ใช่
เอา FC คอมเมนต์ดูนะครับผมอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ อยู่ที่ดวงของแต่ละท่านนะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับผมกลับหัวเอาเนาะ เพราะว่าจะเป็น6ก็ได้จะเป็น9ก็ได้นะครับตอนนี้
ต้องให้ FC คอมเมนต์มานำเนาะ
นี่ก็จะเป็นถ้าสองตัวเป็น65
ครับ
53ใช่ไหม
6553
13ใช่ไหม60
นั่นไม่เว้นมา604
604เลย
ต้องดูดีๆ FC คอมเมนต์มานะ
อืม
เนี่ย
อันนี้ที่อาจารย์เพิ่น
คะเนาะ
406ใช่
นั่นมาให้เนาะค่ะ
แปลงไม่ใช่เหรอ
แปลออกมาให้
คือพิธีเฮ็ดสิเอาบ่คือกันเนาะจ้ะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง
เอามาคือกัน
ตัวใดเนาะนี่ว่าซั่น
จะสับสนนะ
ของปู่จะเป็น แป้งเนาะค่ะเนาะ
ได้ ที่เป็นที่จริงจะเป็นขี้เถ้านะ
ก็ความคันสิดีก็ขี้เถ้าเนาะโบราณโบราณ
แมน
อันนี้ปูแปลออกมาให้แล้วนะครับ613กับ406นะครับ กลับไปกลับมาตัดเอานะครับ ส่วนความฝันนี่ก็คือ043นะปู่เนาะ
043
043นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโค้งสุดท้าย วันเลขออกนะครับเนาะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เบิ่งชัดๆใกล้ๆเด้อพี่น้องบัดนี้ ค่ะมักตัวใดชอบตัวไหนก็พิจารณาดูนะคะเนาะปู่เพิ่นก็คัดออกมาแล้ว หรือว่าอยากโทรถามส่วนตัวมื้ออื่นจั่งสิเป็นมื้อเลขออกก็โทรหาปู่ได้ตามเบอร์นะคะ ค่ะก็เป็นพิธี เอาเลขเชือกเนาะค่ะ ไม่เหมือนใครเนาะค่ะเนาะ